ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน
ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ธกสแจกทองวันพุธละหนึ่งสลึงครับ ผู้โชคดีประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ คุณประทุมพวงน้อยครับ เขาก็ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ และสามตัวหลังปิดไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารธกสนะครับ คุณประทุมพวงน้อยเป็นผู้โชคดีรับ รางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยากจะเป็นผู้โชคดีบ้าง ท่านก็มีสิทธิ์ไม่ยากเลยนะครับ หมดเขต สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพียงแต่ท่าน มีไลน์ส่วนตัวและก็ เพิ่มเพื่อนทางไลน์กับ บี เอ เอ ซี Family โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เสร็จแล้วก็ เข้า เมื่อเป็นเพื่อนกับ ไลน์ ธกส บี เอ เอ ซี Family แล้วก็กดเข้าไลน์นะครับ พอกดเข้าไลน์แล้วก็ไปสมัคร ไปสมัคร เพื่อลุ้นทองก็ตอบคำถาม ไม่กี่ข้อก็ส่งคำตอบ เสร็จแล้วก็จะได้ลุ้นตลอดไปนะครับ ได้ลุ้นทุกสัปดาห์ หมดเขต สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผู้โชคดีต่อไปอาจเป็นคุณครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน